ครับเพื่อนๆวันนี้มาดูวิธีการใส่โดโลไมต์ยังไงให้สม่ำเสมอทั่วแปลงและไม่ฟุ้งกระจายเข้าหูเข้าตานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับอย่างที่ตอนต้นคลิปผมได้เกริ่นไว้นะครับ ว่าโดโลไมต์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีคุณประโยชน์ต่อพืชของเรามากนะครับ1ในการปรับค่า pH ดินนะครับ2นอกจากปรับค่า pH ดินแล้วนะฮะเราจะได้ธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมนะครับ แต่เราก็รู้นะครับว่าโดโลไมต์มีคุณสมบัติที่ดีนะครับแต่เราก็ไม่ค่อยใช้กันนะครับแต่ที่เราไม่ค่อยใช้กันนะครับเพราะว่าเราหว่านไปมันจะฟุ้งเนาะฟุ้งกระจายเข้าหูเข้าตาเราเนี่ยครับทำให้เราไม่อยากใส่นะครับ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำยังไงนะฮะที่ไม่ให้โดโลไมต์มันฟุ้งกระจายเนาะผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆเริ่มแรกเลยโดโลไมต์จะเป็นอย่างนี้นะเนื้ออย่างนี้เป็นฝุ่นเป็นผงเนาะเป็นฝุ่นเป็นผงฮะ เป็นฝุ่นเป็นผงเนาะแล้วเราหว่านนะครับเพื่อนๆดูนะฮะหว่านนะมันจะฟุ้งนี่ฮะจะฟุ้ง นี่ครับฟุ้งเนี่ยฮะ ฟุ้งเนี่ยครับเนาะเนี่ยทำให้ถ้าลมแรงๆมันจะเข้าหูเข้าตาครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูครับว่าทำยังไงถึงจะไม่ฟุ้งนะครับเพื่อนๆครับ คอยติดตามชมนะครับ ครับผมก็ขออนุญาตถอดไมค์นะครับ เพื่อนๆครับอันนี้จะเป็นวิธีการทำยังไงนะฮะไม่ให้โดโลไมต์ฟุ้งกระจายนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกนะครับเราต้องผสมกับขี้ไก่แกบที่หมักเป็นปีแล้วนะครับที่หมักเป็นปีแล้วนะขี้ไก่แกบกับโดโลไมต์นะครับสองอย่างโดโลไมต์นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ แล้วเรามาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆขี้ไก่แกบแต่ขี้ไก่แกบจะให้ดีต้องหมักเป็นปีแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นปีแล้วนะ แล้วก็เคล้ากันเลยครับเทโดโลไมต์ลงไปนะฮะ ลงไป ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู ว่าจะผสมเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับฟุ้งไหม เดี๋ยวน้องกล้องมาดูตรงนี้ลูก มาดูนะครับเพื่อนๆครับ โดโลไมต์นะอย่างที่ผมบอกนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆมันจะมีส่วนผสมของ แมกนีเซียม 20% นะครับ แคลเซียม 30% นะครับ ซึ่งนอกจากปรับค่า pH ดินแล้วนะยังได้ธาตุอาหารเสริมนะครับธาตุอาหารรองนะครับแมกนีเซียมแคลเซียมซึ่งจำเป็นต่อ ผลไม้หรือว่ายางทุเรียนได้ทุกอย่างครับสำคัญมากนะครับครับ ครับเพื่อนๆครับหลังจากเราผสมโดโลไมท์กับขี้ไก่แกบที่หมักเป็นปีแล้วนะครับมันก็จะเนื้อประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนื้อประมาณนี้เห็นไหมฮะจะไม่ฟุ้งเห็นไหมฮะ จะไม่ฟุ้งเห็นไหมฮะจะไม่ฟุ้ง ข้อดีอีกอย่างนะฮะ ถ้าโดโลไมท์ถ้าเรา ไม่ผสมนะมันฟุ้งนะเราจะมองไม่รู้ครับว่าหว่านไปหรือยังนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับหลังจากผสมแล้วนะจะไม่ฟุ้งเห็นไหมฮะแล้วเราจะมองเห็นครับเพื่อนๆดูจะมองเห็นความสม่ำเสมอนะ ความสม่ำเสมอเนี่ยนี่ครับพี่ชายจะสม่ำเสมอที่หว่านฮะนะจะมองเห็นครับเพื่อนๆดูนะฮะลองดูเลย จะเป็นงี้ครับเพื่อนๆครับ โดโลไมท์นะครับหว่านที่ถูกต้องไม่ใช่หว่านเฉพาะโคนในตรงพุ่มนะหว่านทุกพื้นที่ที่มีรากที่จะเดินไปได้ครับเพื่อนๆครับ นี่หว่านประมาณนี้นะ มองเห็นไหมฮะมันจะสม่ำเสมอ ลองดูครับลองดูครับนี่ครับ เพื่อนๆลองดูนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะนี่ครับ วันนี้เรามีพี่ชัยมาด้วยนะครับ จริงๆทุเรียน5ต้นนี้ถ้าไม่ได้พี่ชัยตรงนี้ผมว่าออกแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ครับฮะนี่ครับลองดูครับลองดูเห็นไหมครับเพื่อนๆจะสม่ำเสมอครับ สม่ำเสมอฮะเนี่ย โดโลไมท์ต้องหว่านอย่างนี้ครับสม่ำเสมออย่างเงี้ย ครับแล้วเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นละมุดนะ เราหว่านเพื่อนๆผมอยากจะหว่านให้เห็นเนาะ เราไม่ใช่หว่านเฉพาะในทรงพุ่มนะหว่านทุกที่นะฮะ ที่มีรากพืชนะฮะหว่านไปเลย นี่ครับเพื่อนๆครับหว่านไปเลยฮะนี่ฮะ หว่านไปเลย ฮะเห็นไหมครับมันจะสม่ำเสมอเรามองเห็นฮะหว่านบางๆนะครับเพื่อนๆ ต้นหนึ่งไม่เกิน3 กิโลครับหว่านบางๆนี่ครับ เห็นไหมฮะมันจะสม่ำเสมอฮะเนี่ย นี่ฮะจะไม่ฟุ้งเห็นไหมครับจะไม่ฟุ้ง ครับเพื่อนๆครับก็ประมาณนี้ครับครับ สำหรับโดโลไมท์ที่ผสมกับขี้ไก่แกบนะฮะจะไม่ฟุ้ง เพื่อนๆใส่เลยครับโดโลไมท์เป็นพระเอกนะครับถ้าเราขาดโดโลไมท์แล้วจะทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้น ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ